ท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 1 พฤษภา 63 ค่ะ มื้อนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายๆ ฮ้อนไปเลย โควิดไปไกลๆ มันฮ้อน อันนี้เอ็ดมะม่วงกวน โพดขนาด จนเต้นดองๆ มาฮอดพี้เลย พุ้นน่ะ โอ้ ฮ้อนมาฮอดพี้ อันนี้เกี่ยวกวนมะม่วง ร้อนร้อนร้อน อันนี้ข้าวเหมาใส่มะพร้าว ทางนั้นเอ็ดมะม่วงกวน ทางนี้เอ็ดข้าวเหมาใส่มะพร้าว อันหนึ่งฮ้อน อันหนึ่งเย็นติ มันหวานบ่ มันหวานบ่ มันคือมันตอม มันหวาน มันชอบรสหวาน ห่อใส่ใบตองไว้ ใส่ใบบัว ใบบัวเพิ่นก็ขายใบละบาท เพิ่นได้ว่าซั่น ใบบัวก็ได้ เอามาใส่ห่อข้าวเหมา ใบละบาท ปลูกบัวขาย ขายหนาเนี่ยกับขายใบ ขายดอก ขายดอก ขายใบ ขายหน้า ขายหน้าบัว บ่แม่นขายหนาเด้ ขายหน้าบัวนะ มันก็อยากนำเนาะ ขนาดบ่ได้มีอัน มันตอมมะม่วงบ่ มันก็อยากคือกัน ก็อยากหวาน มะพร้าวอ่อนกับข้าวเหมา เต้นดองๆ อันนี้ก็ได้ เต้นดองๆ เต้นดองๆ อันนี้มะม่วงกวน กวน กวน เป็นหยังจะเอิ้นมะม่วงกวนติ เพราะว่ากวนกวนเนี่ย มะม่วงกวน นั่น นี่คือหน้าตา หน้าตา พู้นน่ะ โพดขนาดเลย โพดโพด ใช้เตาธรรมชาติ เตาแต่พ่อแต่แม่ เตาฟืน เตาดังถ่าน พ่ออีแม่แต่คราวสมัยปู่ย่าตายายก็ใช้เตาอันนี้ ประหยัดแท้ บ่เปลือง โอ้ ต้นเต้นกระเด็น แฮงขนาดได้นี่ ลมพัด ฮ้อนก็ฮ้อน แฮงขนาด เต้นดองๆ เลย อย่าให้มันถึงก็แล้วกัน มันจะเจ็บแสบหั่นล่ะ คือมดแดงกัดเลย น้ำร้อนลวกไฟไหม้ แต่บ่เป็นหยัง เอาว่านจระเข้ใส่ ถ้ามันน้ำพง น้ำฮ้อนพงใส่ เอาว่านจระเข้ใส่ มันจะบ่แดง และมันก็จะบ่พอง หาอันว่านจระเข้มาใส่ มันสิสมานแผลเลย เอาใส่ทันทีมันก็สิบ่พองนะ แต่ถ้าใส่ให้มันฮ้อนกระเด็น ถ้าบ่ใส่เนี่ยมันจะพอง มันจะแดง กินได้เด้ สมานแผลในกระเพาะพร้อม เป็นกระเพาะ กินท้องจะเย็นนะ ว่านจระเข้ อันนี้คือเว้ากันไว้ เพื่อมันพงกระจายใส่คนโลด มันพอง เอาว่านจระเข้มาใส่จั่งบ่พอง แล้วก็จั่งบ่บวม บ่แดง เต้นดองๆ เห็นบ่พุ้นน่ะ แฮงขนาด ไฟแฮง ให้มันแข็ง แข็งอันตันพอแล้วติ มันแข็งอันตันจั่งเทใส่อันถาด มันจะเป็นแผ่นคักเลย แข็งอันตัน อันนี้ยังเป็นอัน ยังบ่แข็งปานใด เอ้า จักแม่นหยังอันนี้ก็เลย พดบอกบอก บอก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  จนเอามันเขียนเลย อันนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลนะ แต่หวาน มะม่วงมันหวานอยู่นะ มะม่วงมันหวาน บอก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  ไฟแฮงหลาย เต้นดังๆ ฟงกระจาย พู้นนะ ฟงกระจายเลย มายืนอยู่พี้ละ โอ้ โอ้ แฮงขนาด ฟงขนาด บอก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  แล้วสิแขวนละ ใกล้จะแขวนแล้ว เต้นดังดองขนาดเลย ฟดแบบนี้เลย โควิดตายละ มันฮ้อน ฟดบอกๆ อากาศก็ฮ้อนแน่ ไปหนีไกลๆ เลย อย่ามาใกล้ๆ แถวนี้ แถวภาคอีสานนี่มาบ่ได้แล้ว มันฮ้อน มันสิลวกหัว แคนแล้ว แคนแล้ว แคนสะงอกแล้ว มะม่วงกวน กวน ข้าวหมูกวนติ มะม่วงกวน <laughs> ทีนี้จะเอาเสิร์ฟผ้าโตกละ เสิร์ฟถาดละ เอาใส่ถ่านนี่มันจะ มันหนา มันแผ่นใหญ่ มันจะดึงง่าย เวลาตัด ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น มันจะเอาออกง่าย หอม
แล้วบ่เข้ามา
เออ แล้ว อยากเด้อ บ่ได้ค่อยอยาก
บ่ค่อยนุ่ม
มันหนาๆ เนาะ มื้อนั้นเอาออกค่ะ ขนาดที่มันหนา มันหนานะ ตัดออกแล้วค่ะ ขนาด มื้อหนึ่งค่ะ มันบางอะ เหนียวติดประตูเลยติ มันหนาละค่ะ ร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
เที่ยวอยากบ่
มาแล้ว มาแจมแล้ว แล้วก็นี่ มาแจมแล้ว เพียวก็มาแจมแล้ว ได้สามถาด สามถาด
ใส่ตัวนี้
มันเหลือบ่ มันหนาไปบ่
มันต้องอ่อนกว่านี้
ใส่ถาดให้ตัวนี้ไหมเนี่ย
ห่อมะม่วง ห่อมะม่วงกวนนั่นน่ะ มะม่วงกวน
ฮะ
มันสิพอกันบ่
ได้สามพะโตะ สี่กับอันนั้น กับถ่านน้อย บ่หามะม่วงสิบ่ได้จะเอามากวนติ ต้องม่วงหลายๆ ยังบ่ได้กวน วันนี้มากินมันแซ่บได้บาดนี้ <laughs> เพื่อเอามากวนเอาโลด <laughs> เอามากินแล้วแซ่บนี่
ยังบ่นิ่มบ่
ตากแดดก็แห้งไว โอเคหรือยังทางนะ ฮะ นิ่มหรือยัง เป็นอะไร พอล้น พอล้น
โอ๊ยตายฮ้อน
นี่เอาไปตากแดดบัดนี้ เอาอันนั้นตอนใดนี่
เมื่อวาน
โอ้ แต่เมื่อวานมาก่อนพวกอันนี้ฮะ โอ้ ได้จักอันนี่ โอ้ แต่เมื่อวานมาก่อนบ่ได้เลยซั่น โอ้ ได้หลายเติบเลยเนาะ เก็บมานี่ เลยอันนั้นดิ พ่อบอกนะ หรือยาแล้วตัวนะ เอาไว้ทำหม่องข้าว ปาดหม่องข้าวแล้วเอาข้าวมาหม่อง แดดขนาดเลย เอาลงไปมัน ตากอันมะม่วงกวน ไม่ให้มันอันแห้งบ่แห้งให้มันรู้ไป มันแดดปานนี้ ส่วนคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ แดดไหลอยู่ในฮ่ม บ่ได้ออกแดดเลย มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลย แดดเผาหัว แดดเผา โควิด ไปเลย พุ้นน่ะ แดดจะเป็นไห้ยิบๆ เลย แดด แดดขนาด แดดร้อน ร้อนตับแตก คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า เอา คือเขียนน้ำลายบาด